ทักมาก่อนได้ก่อนนะครับ ผมบอกแล้วว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับ ครับก็ขอสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวมือใหม่สองทุกท่านนะครับ ยามเช้านะ สวัสดียามเช้านะครับ ก็ เมื่อเช้าไม่ผมไม่บอกหรอกว่าแอบไปไหนมานะครับ แต่ว่ามีพระปิดตามาให้ เอฟ ซี นะครับ ผมได้มาได้เหมามานะครับ ได้เป็น พิมพ์ผมดูเป็นพิมพ์วัดสะพานสูงหมดเลยนะครับ จะมีต่างกันอยู่เนี่ยน่าจะเดี๋ยวจัดอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยน่าจะมีสามสี่พิมพ์นะครับ เอฟ ซี มาเปิดกันที่พิมพ์แรกนะ ผมก็ไม่แน่ใจหรอกพิมพ์เนี้ยเขาน่าจะเรียกพิมพ์ชะลูดแต่ว่าพิมพ์ที่ผมถืออยู่นี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเรียกชะลูดหมดหรือเปล่านะ เนี่ยเป็นพระปิดตานะ ผมดูเป็นเนี่ยพวกทางหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยผมดูเป็นวัดสะพานสูงหมดเลยนะ เนี่ย ผมดูเป็นวัดสะพานสูงหมดเลยนะครับ เป็น เนื้อเป็นจุ่มรักนะ เนื้อจุ่มรักนะครับ เปิดไว้เอา ผมได้มาแพงนะ ผมเปิดองค์ละ สี่พัน บาทนะครับ ท่านใดชอบองค์ไหนเท่าไหร่นะ ต่อรองราคาได้ เปิดองค์ละ สี่พัน บาทนะครับ ได้มา อยู่แค่เนี่ย เจ็ดแปด องค์นะครับ ถ้าดูแล้วชื่นชอบนะครับ หรือถูกใจนะ ในคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ นานๆทีสายปิดตาผมจะได้มานะ นะครับ นี่ ได้มาเนี่ยในคลิปผมมีมาให้ดูทั้งหมดอ่าหกองค์ด้วยกันนะ เนี่ยคนละพิมพ์กันนะ พิมพ์แทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะ เอฟ ซี ดูกันเอาเองนะครับ นะ เนี่ยรักเก่าๆรักแดงๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าดูส่องเนื้อหาได้นะ เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดลอยๆนะครับ เอฟ ซี ดู นะครับ เป็นรวมนะฮะแทบจะรวมพิมพ์ปิดตาวัดสะพานสูงเลยนะครับ ถ้าถูกใจหรือชื่นชอบนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะ ถ้ามีพระปิดตามา เอฟ ซี ต้องแย่งกันแน่เลยนะ ก็ ทักมาก่อนได้ก่อนนะครับ ผมบอกแล้วว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลย ไม่มีเพิ่มเติมแล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เหมามาแค่นี้นะ เหมามา แค่นี้นะครับ เนี่ยพิมพ์เนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นพิมพ์ชะลูดนะ เขาน่าจะเรียกว่าพิมพ์ชะลูด เป็นคุกลักหมดเลยนะครับ ทุกองค์เลยนะ ไม่มีแตกไม่มีมีบิ่นเลยนะ ทุกองค์เลยนะครับ สภาพดีนะครับ เจ้าของเขา เก็บมาดีนะครับ เจ้าของเก็บดี อ่าลองส่องดูได้นะ อยากรับชมมุมไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักไลน์ผมมาได้เลยนะ อืม โอ้โหอ่าดูองค์นี้นะครับ เขาเอ้ยหรือน่าจะคิดว่าน่าจะคนละพิมพ์กันนะ นะครับ เนี่ยวันนี้มีมาเนี่ยให้ดูสองหกองค์นี้พิมพ์แทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะ เอฟ ซี นะครับ เปิดองค์ละ สี่พัน บาท ท่านใดชอบเท่าไหร่ก็ต่อรองราคาได้ ถ้าปิดคู่ผมก็จะให้ถูกหรือว่าถ้าจะเหมาหมดเลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมให้ราคาเหมาๆไปนะครับ คลิปนี้นะหวังว่าจะมีถูกใจท่านใดนะหวังว่าจะมีถูกใจพี่ๆ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ นี่สององค์สุดท้ายนี่ผมคิดว่าพิมพ์ใกล้เคียงกัน องค์นี้รักก็จะแห้งเก่าหน่อยนะครับ นะผมดูชอบนะผมดูแท้หมดทุกองค์เลยนะครับ ท่านใดชื่นชอบองค์ไหนมุมไหนเพิ่มเติมนะเห็นไม่ชัดเจนอยากจะขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับทักมาได้เลยนะไม่ห่วงนะครับไม่ห่วงรูปนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ผมอาจจะไม่พูดเยอะนะเกี่ยวกับพระปิตานะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับหมายถึงว่า นานๆทีจะได้หยิบมาเช่านะครับ จะได้เป็นของแปลกใหม่ให้ เอฟ ซี บ้างนะของชุดนี้ก็ดีนะผมรับประกันดีนะครับ เอาเปิดองค์ละ สี่พัน บาทนะครับอาจจะมีบางองค์ถูกบางองค์แพงก็ต้องขออภัยนะก็เปิดตามราคาหน้างานนะ ต่อมานี่องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นเนื้อน่าจะสำริดเก่านะครับ ผมเปิดไว้อ่า สามพันห้าร้อย บาทนะครับเปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาท ชื่นชอบก็โทรมาสอบถามได้นะครับ พิมพ์ใหญ่นะ เอฟ ซี เคยมาสอบถามอยู่นะครับ หล่อล่ำบึกนะครับผมบอกเลยว่าองค์นี้หล่อล่ำบึก หล่อล่ำบึกนะครับเป็นพิมพ์จีวรถี่นะอย่างอย่างที่บอกว่าพิมพ์จีวรถี่จีวรเขาจะถี่ยิบอย่างนี้เลยนะจีวรถี่นี่แล้วถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ฐานจะต้องหล่อเต็มนะครับไม่มีเว้าไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับหล่อล่ำบึกนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็น หลวงพ่อเดิมนะครับนี่พิมพ์หลวงพ่อเดิม จึ๊บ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  องค์นี้เปิดไว้อ่า ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับหลวงพ่อเดิมเป็น น่าจะเป็นพิมพ์ A นะครับ เราปั๊มพิมพ์ A เนื้ออันปาก้านะครับ ตอกชัดๆนะหลวงพ่อเดิม องค์นี้นะครับเป็นจานจานมือนะ จานมือ จานก้นนะ จึ๊บจึ๊บ ท่านใดถูกใจหรือชื่นชอบนะครับโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ หน้าผากชัดๆนะครับมีลูกตานะครับ หน้าชัด ตะไบโบราณด้วยนะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เปิดไว้ สี่พัน บาทแล้วกันนะเปิดไว้ สี่พัน บาทโอ้โหเนื้อเขียวอมเหลืองนะครับองค์นี้ เนื้อหาดีอีกหนึ่งองค์นะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชาย นะครับคิดว่าน่าจะห้าชาย เมื่อคืนก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับมีปิดไปอยู่สองเจ้านะขอขอบพระคุณนะครับ ก็เช้านี้สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบองค์ไหนนะครับก็ทักโทรมาได้นะ องค์นี้เปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทนะเป็น พิมพ์ฐานสูงนะครับกุวัดขวาง สามพันห้าร้อย บาทนะครับเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับพิมพ์นี้ นะครับ เทดูง่ายนะพระกุวัดขวางนะครับ ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับท่านใดที่ดูแล้วชื่นชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ